สวัสดีครับ วันนี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ลูกไปทำ Skin Test ครับ เนื่องจากว่าเขามีผื่นตามตัวเยอะมาก แล้วก็คันด้วยครับ เนี่ยครับ
ตอนนี้หลับอยู่
ตอนนี้หลับอยู่ ไหนแม่โบโชว์หน่อยสิว่าหมอทำอะไรบ้าง
นี่มีสองข้างเลย
หมอ
เขาก็จะเขียน
เขาก็จะเขียนแบบนี้ครับ
เลข
เขียนตัวเลข
หนึ่งถึง ยี่สิบ
หนึ่งถึงยี่สิบ ครับเพื่อที่จะ
แล้วก็จะมี บวก
ใช้สารเหมือนเป็นตัวเทสนะครับ กระตุ้นเพื่อที่จะดูว่าเขาแพ้อะไรบ้างครับ
เขาก็จะเขียนเลขก่อน เขียนเลขสองแถวก่อน
เขียนเลข
แล้วก็สองข้าง แล้วก็เขาก็จะหยดสารแต่ละชนิดก็จะมีแบบว่าเช่นไรฝุ่น
ครับ ไรฝุ่น
หมาแมว ไข่แดง
ครับ
ไข่ขาว เอ่อ นม ถั่ว มีหลายอย่างเลย แม่ก็จำได้ไม่หมดนะ
ครับ
เขาเขาเขาหยอดเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเข็มมาสะกิด
อื
เข็มก็คือเปลี่ยนทั้งยี่สิบอันเลยนะ
ม ครับ
เข็มก็สะกิด หยอดเสร็จแล้วก็สะกิด อย่างเงี้ย สะกิด สะกิด แล้วมันก็จะขึ้นเลย
อืม
อย่างอากิก้าเนี่ย แพ้อันนี้ก็คือไรฝุ่นกับฝุ่น แล้วก็อันนี้ก็คือแมลงสาบ
อืม แพ้แมลงสาบ
<laughs> แมลงสาบตัวใหญ่
แพ้แมลงสาบตัวใหญ่
อันนี้แมลงสาบตัวเล็กมีไม่แพ้ แมลงสาบตัวเล็กมีมีทั้งสองไทป์เลย
อื ม อืม แสดงว่ากินได้ <laughs>
เฮ้ย ไม่ใช่ มันก็จะขึ้นเลยพอ แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นมันจะมีบวกกับลบตรงเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะแพ้ทุกคน แต่แม่จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
อืม
แต่เขาบอกว่ามันแพ้ทุกคนอยู่แล้ว มันจะขึ้นทุกคน
อืม
แล้วก็นี่พอพอพอเขาสะกิดปุ๊บสักแป๊บหนึ่งมันก็ขึ้นเลยค่ะ ถ้าแพ้มันก็จะขึ้นเลย
อืม
แต่เขาก็จะให้รอประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาก็จะมาแบบมาดูอีกรอบ แล้วถ้าอันไหนที่แพ้พยาบาลก็จะวงไว้ให้ วงไว้ให้แล้วก็ไปล้อมให้หมอดูอีกรอบ
อืม
อันนี้คือสลบ
หลังจากไปโรงพยาบาล <chuckles>
สลบอยู่
ครับ แล้วก็ เอ่อ ที่ไปวันนี้เราโทรนัดคลินิกพิเศษใช่ไหม
คลินิกพิเศษที่จุฬา
เสียไปประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทครับ ก็คือเรา
ค่าค่า skin test เนี่ยประมาณเจ็ดร้อยคิดว่า นะ
Skin Test เจ็ดร้อย
แต่พี่แพงคือค่าหมอ
ค่าหมอ หนึ่งพัน
<laughs> เพราะว่าเป็นคลินิกพิเศษอะไรแบบแพงหน่อย
ก็ไม่เป็นไรครับ ไป สิบโมงครึ่ง เราไปถึงประมาณ สิบโมง เสร็จประมาณบ่ายสามครับ
อย่านะ
ก็โชคดีที่เรา แบบว่าไปกันสองคนก็ผลัดเวรกันในเรื่องของ เอ่อ การดูแล เจ้าตัวเล็กครับ แล้วก็ข้อดีก็คือไปโรงพยาบาลนี้อยู่ใกล้เซ็นทรัลสีลมครับ
สีลม
ก็พาเขาไปเล่นไปอะไรได้ครับ
ไปเดินระหว่างรอเพราะเขาเขาจะให้ skin test ก่อนเลยค่ะ ไปถึงก็ skin test ก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยรอ
อืม ไปถึง Skin Test ก่อนเที่ยงเนาะ เรา ประมาณนั้น
skin test ก่อนเที่ยง แล้วก็เสร็จแล้วก็รอพบแพทย์อีกครั้งก็พอ skin test เสร็จแม่ก็พาไปกินข้าว
รอพบแพทย์ อืม อื อืม
แล้วก็ค่อยไปหาหมอ
เราก็จะมีพวก อ่า ค่ายาสารอาหาร เขาบอกเหมือน เหมือนว่าแบบ <tsk> มันเหมือนแบบค่า ค่าค่ายาที่ใช้ประกอบอะครับในการ
ก็ค่ะ ก็คือค่าที่ skin test หรือเปล่าแม่ก็ไม่แน่ใจ
มันมี เก้าสิบ บาท แล้วก็ค่าเหมือนกับว่า
อันนั้นน่าจะเป็น ทีเอ
ยานอกบัญชี สองร้อยสิบแปด
เนี่ยแล้วเขาก็จะมีตารางบอก
ค่าหัตถการ ค่าพยาบาลเนี่ยครับ เบ็ดเสร็จ สองพัน เดี๋ยวนะ โฟกัสไม่ได้ขออภัยครับ มาถึงบ้านนี่เกือบมืดละ
ก็จะมีตารางอย่างเงี้ยเขาก็จะเขียนว่าแต่ละตัวคืออะไร
อืม ครับ
อาจจะอาจจะตัวเล็กไปหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะมี เนี่ย อันนี้ก็เนี่ยยีสต์ไม่แพ้
แต่ถ้าไปโรงพยาบาล
peanut ถั่ว egg white egg yolk
อื
soy milk
ม อืม
cow milk wheat ก็คือไม่แพ้เลย
ไม่แพ้เลย
มีแพ้แค่เนี่ยที่เป็นไหลฝุ่น
อืม พวกไรฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ
อันอื่นแม่ก็แปลไม่ค่อยออกแม่จำไม่ได้ว่าเขาหมายถึงอะไร
สลบ
สลบ
สลบสลายไปโรงพยาบาล
แต่ลิก้าเก่งมากวันนี้ไม่ร้องไห้เลยเจอเข็มไม่ร้องไห้
เอ่อ พี่พยาบาลเขาล่อยังไงนะครับ
เขาล่อเขาแบบว่าเขาก็แบบว่าเรามาวาดสีระบายสีกันแล้วก็เขียนเลขกันนะเขียนเลขนับหนึ่งถึงยี่สิบ
แบบว่า อืม
แล้วเขาก็พอดีว่าไอสารตัวที่เป็น ที่เป็นเชื้อค่ะอันบางอันมันก็เป็นสี ก็จะบอกเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเขาก็หยอดสีแล้วก็
อืม
เอาเขี่ยเขี่ย แล้วก็ให้สติกเกอร์
อืม อ๋อ
ก็ ปกตินี่จะแหกปากเลยนะถ้าเจอเข็ม
<laughs>
พี่พี่พยาบาลเก่งมากวันนี้แม่แบบแม่แบบนับถือเลยพยาบาล
เออเก่งจริงเนาะเออ อืม
คุยจนแบบตอนแรกแขนข้างนี้เขาก็ชักนะพอโดนเข็มสะกิดเขาก็ชักหน่อยหนึ่งแล้วก็หมายถึงชักกลับอะแล้ว
อืม
พอแขนอีกข้างหนึ่งจะไม่ให้พี่พยาบาลเขาก็พูดยังไงก็พูดจนแบบ หยอก
จนยอม แล้วหมอก็นัดอีกที ห้า เดือนใช่ไหมครับ ประมาณห้า
ห้าอาทิตย์ห้าสัปดาห์ค่ะ
อ๋อ ห้าสัปดาห์
ห้าสัปดาห์
นึกว่า ห้า เดือน
ห้าสัปดาห์
ครับ แล้วเราก็ เอ่อ ก็คงต้อง
มาดูอีกที
ไปดูอีกทีหนึ่งแต่
แต่สรุปหมอเขาบอกว่า
แล้วหมอเขาแนะนำเรื่อง เรื่องอะไรนะ เรื่องสบู่แบบ two in one แบบ
สบู่ two in one หมอบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้สบู่ two in one แนะนำให้สระผมก็สระผมแล้วก็อาบน้ำก็อาบน้ำไปเลย
อืม
แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ครีมที่ ผลิต เอ่อทำทำมาจากพวกอาหารทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวโอ๊ตจมูกข้าวสาลีน้ำนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะอาจจะทำให้เราแพ้สารอาหารตัวนั้นในอนาคตได้
มาจากข้าว อาหาร อื ม อาจจะนะครับ
อาจจะสมมุติเรากินสมมุติเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวโอ๊ตมากๆอย่างเงี้ย
คุณหมอ มันอาจจะทำให้เราแพ้ได้
แล้วถ้าเรากินข้าวโอ๊ตเข้าไปอาจจะทำให้เราแพ้ได้
อืม
แต่เขาก็แค่แบบว่า เป็นอาจจะเป็นไปได้อ่าเขาให้ใช้ให้ใช้ครีมหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับผิวแพ้ง่ายดีกว่าจะดีที่สุด
เป็นสมมติฐาน สมมติฐาน อืม
ค่ะประมาณนั้น
แล้วเดี๋ยวผมโชว์รูปลิก้าให้ดูนะครับว่าการมีผื่นที่ผิวหนังเนี่ยขนาดไหนจนทำให้เราจะต้องไป Skin Test ครับ
<laughs>
ก็เดี๋ยวโชว์ท้ายๆคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ครับ
หลับครับหลับหลับ มีแอเรียสหนึ่งกล่องครับที่ได้มาแล้วก็สบู่เหลว ไหลด่างครับ แล้วก็ ที เอ ครับ เป็นครีมครับ ตื่นแล้วครับ <laughs>